เอาปั่นเหรอ
สามบาท
อ๋อมันมีเอาคนคนละกี่บาทเมนู
เออเมนูปั่น เขาให้คนละยี่สิบบาทครับ
อ๋อพี่พี่เอาซาเขียวใส่มุกสอง ครับ เอาซาเขียวเบิร์ดเอาอะไรนะ
ผมเอานี่ครับ
เอาอะไร
หมีปั่น
เอาหมีปั่น
เออเบานะกูเล่นมาได้
เขามีเครื่องปั่นแล้วครับเร็ว
อ๋อมีเครื่องปั่นแล้ว
เอาเอาซามะนาว
โอ้กันพี่จ้าแม่น้อยเนาะ
เอาอะไรนะ
เอาซามะนาว
อ๋อ
ปั่นนะ
ของพี่ซาเขียวใส่มุกยี่
ซามะนาวปั่นนี่ใส่มุกได้ไหม
ซามะนาวใส่มุกได้ไหม อ๋อ
ซามะนาวใส่มุก
<laughs> อ๋อ เอาใส่มุกกี่แก่น
เอาเก้า
พี่เมธเจ็บอกว่าเลย
ฮะ
เจ็ด
อ๋อไม่สบายเหรอ อ๋อแกเผ็ดเหรอ อ๋อ อ๋อเสียไม่สบาย
ฮะ
อ๋อนี่เสียอะไรนะเสียพริกลาบ โอ้
เออมีครีมชีสนี่
พี่สั่งแล้วกัน
เอออ๋อฟรีสั่งแล้วซาเขียวสอง
แมลงความ
ใส่มุกนะใส่มุก
หาลิฟต์โมเดลไปด้วยเนี่ย
อยู่ใกล้สาวท้ารีบไหม เลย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 
เจ็ดจ้ะ
อยู่ใกล้สาวท้ารีบเนี่ย
แปด
แล้วเบนซ์สั่งได้ยังเอาอะไร
เอา
ฮะ
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สมูทตี้โยเกิร์ต
ยี่สิบบาท
สามมะนาว
สามมะนาวใส่มุกไหม
ใส่
อะไร
สามมะนาวใส่มุก
ดังแปดเลยบีบมันดังแปดแปดเลย
เป็นยังไง